บอกอยู่ ย้ำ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 
ก่อนห้าละห้าละ
มันบอกตรงไหนวะ
กูบอกกูหาไม่เจอ เจอก่อนแล้วค่อยบุก
ทำอะไรริว ไกลเบลวะ มันปาใส่เราอะยาย
มันเห็นเราเหรอ
มันไม่เห็นเราหรอกแต่มันปามั่ว หมอกไปทางไหนเนี่ย
แป๊บหนึ่งไอ้เหี้ย ยังมองไม่เห็นมันเลย หมอกขึ้นบนขึ้นเอ็น
หมอกไปข้างหน้านะ
นี่ตรงนี้อ่ะฝั่งเรายีนมึงดูฝั่งขวาไว้ดี
แป๊บแป๊บหาแบบ
ๆอยู่ไหนวะ
หน้าหน้าข้างบนน่ะ ถ้ามันถ้ามันมาหลบฝั่งนี้เราก็จะสวนมันได้
ไม่อยากนั่งยองเลยเหี้ย
นั่งยองกดขึ้นไม่ได้อะกูกดขึ้นไม่ได้
เออใช่ไงมันมันจะบั๊กไง
บวกข้างหน้าบวกข้างหน้าสี่ เหลือสามเข้าเลยนะ
สาม เฮ้ยเฮ้ย
เออถ้าเหลือสามชาร์จเลย
นั่นคนปะวะ รอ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 มันบีบฝั่งเรา
บีบนิดเดียวอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น มีรถอยู่ตรงนู้นน่ะแต่กูไม่รู้ว่าแม่งอยู่ไหนอะกูว่ามันไม่ขับรถแล้วล่ะ น่าจะเดินเดินหาละ
ใช่ ครับขับรถก็เป็นเป้าแล้วล่ะ
หมอบีบมาหาเราไอ้เหี้ยมึงดูขวาดี
ใช่เห็นละว่าหมอกมันบีบมาหาเรา บีบหมดแล้วมั้งน่ะ
ๆอืมหมดแล้ว เราก็ยัง safe อยู่ดีอะ เหี้ยแบงค์ออนแต่อย่าเพิ่งตอนนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออแบงค์ออนละ
เฮ้ยมันมันปลามันปลามันเห็นเราเหรอ มันเห็นเราเหรอยินถอยถอยก่อน
ไม่รู้มัน มันปามาเลย มันปาให้ออกไงไอ้สัตว์
อย่าวิ่งตามหากูถอยหลังห่างๆห่างๆกูหน่อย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 เหลือสองคนใจเย็น บอกว่าห่างๆกูหน่อยอย่าชิดกูมากนัก มันอยู่ไหนวะ
มันปาโดนอะ
มันเหลือสองคนน่ะ แต่กูหามันไม่เจอ เจอแล้วยิน
safe zone อยู่ข้างล่างไหน
ยิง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 
ตายว่ามันตายว่า เจ็ดสี่
ตาย